อ่าสวัสดีครับ วันนี้มาคลิปถ่ายปลามังกรนะครับ ร้านปลามังกรสามดงสองนะครับ
ลุงผมนั่งได้ไหม
อ่าร้านคุณลุงนะครับ อ่าร้าน First One นะครับ
ข้าวเจอลุงตรงนี้เลยเนี่ยเอา
อ่าดูนะครับ
อัดอัดวิดีโอลุงให้ขายของให้ลุงกันหน่อย
อ่านะครับโซนนี้ก็มังกรเงินนะครับ
มาที่หน่อย
อ่าเดี๋ยวเราไปดูมังกรแดงในร้านกันนะครับ
ลงโซเชียลแป๊บเดียว
อ่านี่ทองมาเลยนะครับ
ไม่ไม่แล้วมันโอ้ใหญ่โอ้มันแดงแดงอย่างเลือดอะ
ใช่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 
แดงอย่างโอ้เลือดเลยอะ
ทองมาเลย
ถ้าสาย
อันนี้ทรงค่อนข้างจะสั้นนะครับ
แต่มันตอนเป็นเด็กมันไม่สวยอะมันไปสวยตอนโต
อ่านะครับ
ผมไม่รู้ผมไม่เคยเลี้ยงผมนี่หูสวยผมบอกเฮ้ย
อ่านี่แถบนี้
หาอย่างนี้ไม่ได้แล้วก็ราคาไม่แรง
อ่ะดูด้านล่างนะครับ
นี่ ตอนนั้นก็คิดเลี้ยงยังไม่ได้คิดมากอะไรก็กะนั่นน่ะโอ้โหยิ่งโตยิ่งฟัดยิ่งฟัดยิ่งฟัดไปแดงอ่ะ
อ่าสวยเลยนะครับ
พอมันได้อายุขึ้นมามันแดงขึ้น
สวยเลยเนี่ยนี่นี่จำไว้นี่ร้านเนี่ยแน่นอน
ฮะ อ่านะครับ
ดึกดำบรรพ์ด้วยคนอื่นเขาปิดอะไรหมด
เดี๋ยวไปมุมปลาแดงอีกครับ อ่าครับทอมาเรนะครับ สวยนะครับ อันนี้ blue base ตัวซ้ายแล้วก็ gold base ตัวขวานี่นะครับ อ่าดูชมเลยครับ ตัวนี้เท่าไหร่หมื่นเก้าครับ
ห้าหมื่นเก้า
ตัวซ้ายหมื่นเก้าตัวขวา
ก็หมื่น
หมื่นเก้า
อ่าเหมือนกัน
อ่า ราคาเท่ากันนะครับ แล้วแต่คนชอบว่าจะเป็นพื้น blue base หรือว่า gold base นะครับ อ่ะซ้ายอย่างที่บอก blue base gold base สวยเลยครับคู่นี้ อ่านะครับ โอเคนะครับ อ่าและด้านหนึ่งครับ มังกรเงินมุมแมลงครับทรง body
อ่า
เป็นมุมแมลงสำหรับคนชอบปลาแปลกนะครับ
อ่าเนี่ยนะ ที่เชี่ยงไปแล้วว่า
มีเสือตอด้วย เสือตอลายคู่ฮะ
ดึง คู่ใหญ่
คู่ใหญ่ นี่มุมแมลง
ที่ว่า
อย่างนี้
ดึงเงิน
อย่างนี้ตัวเท่าไหร่ครับ
ดึงดึงเงินกลับมาอันนี้ตัวละหมื่นเดียว
หมื่นหนึ่งนะฮะ นี่สำหรับคนชอบสไตล์แปลกๆนะครับ
นี่ เวลาเขาเลี้ยงเอาฮวงจุ้ยไง
ครับ
เวลาเหวี่ยงไปเหมือนมุมแมลงแล้วก็เอาเงินกลับมา เนี่ยเอาเงินกลับมา
อ่า โอเคนะครับ สวยดีครับ ที่ปลาแดงครับมุมนี้ นะฮะ สวยเลยนี่
ร้านลุงมันมันสั้นลงมาก็เหลือเท่าเดิม
เท่าเดิมเท่าเดิม
แต่ตู้มันมันเอาออกไปบ้าง
อ่ะเดี๋ยวดูตู้ล่าง
อะไรมา ตู้ใหม่อะไรใหม่โอ้โห
อ่านี่ครับปลา อันนี้มันปลาตัวยาวๆคุณลุง
เออเอาบอกว่า
อาบาบ้าครับ
เอาบอกว่า
อ๋อ นะฮะ อ่าแล้วก็นี่ฮะ ตัวนี้ blue base นะครับ
อ๋อ
โอเคครับนะด้านปลามังกร จตุจักรนะครับ
เดี๋ยวจากไอ้สามหลวงสอง
อ่านำหลงสอง
เมื่อไปกันผิดที่
<laughs> นำหลงสองครับโอเคครับ
นานๆจะได้มาโหที่เนี่ยของก็ถูกอะไรคุณลุง
พูดเพลินพูดเพลิน
นานนานๆจะได้มาที่เนี่ย
เย็นชาเหรอ
ของก็ถูกอาหารนกก็ถูกต้นไม้ก็ถูก
ใช่ใช่ใช่ตลาดนี้
คนก็ดี
อ่านะครับ
ตลาดนี้ขายกันถูก
มัน ที่นู่นเราซื้อกันเจ้าประจำแล้วก็ไว้เนื้อเชื่อใจกันจตุจักรอ่ะส่วนใหญ่ไปที่นู่น
อ่านี่ปลาแดงตัวนี้สวยนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเช็คให้ก่อน
นะครับ
โอ้โหนี่แดงจริงกันหนึ่งคุณตั้ม คุณลุงเช็คนี่แดงจริงเลย
ใช่แดงฮะ นี่บูเบสนะครับตัวนี้สวยเลย
สวยว่าตัวนั้นเข้ม
นี่ราคาเท่าไหร่นะสวยๆอย่างนั้น
เข้มไหมฮะ
ตัวนั้นแค่ สองหมื่นนะ
อ่าปลาแดงนะครับโอเคปิดท้ายปลาแดงตัวนี้เลย
นี่ปิดท้ายโดยการันตีคุณภาพมัน
นะฮะ
โน่น
สนามหลวงสองครับร้านดั้งเดิม
ตั้ม โน่นการันตีคุณภาพบนหลังตู้บนหลังตู้
คลาสสิก อืมเห็นแล้ว อ่าเดี๋ยวดูตา
การันตีคุณภาพ
ประกวดนะครับนี่การตีคุณภาพ อ่านะครับ
ขายของ
โอเคครับอ่าฝากกดไลค์กด sub กดแชร์นะครับ
แล้วก็ไม่ค่อยจะเสียเงินเปล่า
สวัสดีครับ